สวัสดีครับ ก็
อยากจะรู้วิธีลืมใคร
วันนี้มีอ่าพัสดุนะครับส่งมานะครับ
ไร
อันนี้ส่งมาจากกทมเหมือนกันนะครับ
ของของเธอที่มีอยู่และโยนทิ้งมันไป
นัด ของของคุณนัทนะครับของคุณนัทนะครับหลวงพ่อรวยนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
มีทาง
ของคุณนัทนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวย
ลบกัน ลบทุกอย่างที่นึกออก ที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเราแม้พยายามเท่าไรแต่สุดท้าย มันไม่มีทางลืมใครสักคน
เรามาดูไปนะครับพร้อมๆกัน
มันไม่มีทางลืมใครสักคนเธอยังเก็บไว้ในหัวใจ
<laughs> มาดูกันครับว่าจะเป็นอะไร แพ็คมาดีนะครับแพ็คมาดีมากนะครับ นะครับก็น่าจะเป็น ไตรมาสหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไตรมาสหรือเปล่าน่าจะไตรมาสนะครับเพราะว่าผมปิดประมูลไปนะครับเป็นไตรมาส ไตรมาส
ลบมันไปทุกข้อ
อ่ะนะครับเป็นไตรมาสนะครับ เป็นไตรมาส
อย่างที่นึก
นะครับ
ที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเราแม้พย
ไตรมาสห้าเก้านะครับ สวยเลย สวยมากนะครับ นะครับ โหจมูกนะครับจมูกแซมนิรนาม สวยครับสวยฮะ นะครับเลขโค้ดนะครับ หกสี่สี่ศูนย์นะครับ นะครับไตรมาสนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับผิวกระจกมาเลย นะครับไตรมาสห้าเก้านะครับ สวยงามนะครับก็ สวยงามมากนะครับ นะครับสวยมากนะครับ อ่ะโอเคครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับในการแกะเหรียญออกมาแล้วนะครับไตรมาสนะฮะ ไตรมาสห้าเก้า นะครับเดี๋ยวชิป นะครับมาดูกันนะครับ ส่องเหรียญจริงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไตรมาสห้าเก้า ว่าเหรียญจริงเนี่ยโอ้โหสวยงามขนาดไหนนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสหรือเปล่านะอ่า จมูกนี่ โอ้โหแซมเนื้อนามจมูกโด่งมาริโอนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์ นะครับ ด้านหลัง หลังห่วงนะครับก็จะเป็นอ่า เก้าห้าห้าเก้านะครับนะเป็นไตรมาสนะครับเลขโค้ดหกสี่สี่ศูนย์นะครับ ก็สังเกตได้เลยนะฮะ นะครับรุ่นนี้ สวยงามนะครับ ดุจดังกับเนื้อทองคำนะฮะ นะครับแต่ถ้าเนื้อทองคำเนี่ยนะครับเขาจะมีตอกนะครับซ้ายขวานะ อ่าจะเป็นกล่อง กล่องกำมะหยี่อ่าคล้ายๆเดี๋ยวผมจะ แบบนี้นะครับคล้ายๆกล่องกำมะหยี่แบบเนี้ยอ่ะ นะครับ สวยนะครับสวยนะ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อรวยปราสาทดิโกนี่ก็ นะครับ ส่วนใหญ่หลักๆเหรียญหลักๆนะครับจะเก็บกันเยอะนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับใครอยากจะให้รีวิวนะครับเหรียญรุ่นไหนเนี่ยนะครับ อ่าก็ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกัน นะครับ สวยมากนะครับสวยมาก เนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์ เวลามีจำกัดนะครับนะโอเคนะครับผมก็มาทำคลิปให้ดูแล้วนะ อ่ากล่องตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับไตรมาสนะครับเพราะว่าของเก๊เนี่ยมันเยอะนะครับ ของเก๊มันเยอะนะครับอันนี้ไตรมาสนะครับไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะครับหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับแท้และทันแน่นอนนะครับอยากให้รีวิวรุ่นไหนนะครับก็บอกมาได้แล้วกันนะครับใต้คอมเมนต์นะครับก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ